สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็พากันเดินทางเข้าป่าทุกคน มาก็มาจอดกินมะม่วงก่อน มะม่วงในเพิ่นปลูกในสวนหน่อยนี่ได้แล้วก็เอาออกมาขาย
เลย
โอ้
เดี๋ยวนี้รถนี่
มากบ่ได้ใหญ่ได้ แต่ว่า แดงอยู่
นี่เตียงฟัน ไปแล้วแหละ
โอ้กินอันนี้เลยบ่ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน มาขายแต่เฮิงเลยบ่ เออขายแต่
พร้อมตอบแล้ว
เฮิงเติมหลายจนยังหมดแล้วเนาะอันนี้ถือว่าเลือตั้งแต่มาบ่ใหญ่เลยเนาะ
เออ
บางใหญ่จะเพิ่นเอาขายหมดแหละ
ยังแต่มักน้อยนี่แล้ว
เออ
มักใหญ่ขายหมดแล้ว
เอาอันสวนหน่อยนี่บ่ปลูกในสวนหน่อยนี่
แม่นแล้ว
นี่นั่งกินแตงโมก่อนจะเข้าหนึ่ง เดี๋ยวเดินทางกันไป ลงก่อนลงก่อน ลงก่อนเลย โอ้ โอ้ย
อะไรแบบนี้ โอ้ยพยานยัง
แสดงว่ามันอันน่ะอยู่ในนี้แหละ ฮะ ว่ามึงได้นี่เจอยัง
ไก่ไก่ป่า
เจอไก่ป่า มันเป็นอะไร
ไก่แข้งหัง
ไก่แข็งฮักไก่ผู ปาดทุ อ่ะเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งก่อนทุกคน แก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  เดี๋ยวไปเลาะเบิ่ง มึงได้นี่ได้ยินเสียงมันมาทางนี้นะ ไปกันนาสิบ่ไกลทุกคนเพราะว่าขามันหักข้างหนึ่งนะ อ๋อมีแต่ห้อยไก่ชะนะพี่ อ๋อโอ้โซนโอ้ จังได้ เห็นปะ บ่เห็นทุกคน โอ้บ่เห็นซ้ำทุกคน แต่เสียดายนะ ส่วนเฮานะได้ยินแต่เสียงมันแต่ว่าทีมงานเฮานะเห็นเห็นอัน มันเม็ดแต่เพจอยู่นั่นนะและ มันยางเยอะเพวเยอะเพวมันยางได้อยู่ค่าเดียวและทีมงานเฮาก็เลยไหลไหลจับเอา <laughs> บ่ได้นะอ่ะตอนนี้ออกมาหอดด้านเลยก็เดี๋ยวเอาเครื่องคองก่อนทุกคน เครื่องคองก็พากันเสียงไว้อันนี้นะ ทั้งเต็นท์ทั้งหมอทั้งนั้น
นี่ไม่เชื่อหรอ
เสียงไว้ส่วนในพุ่นแหละแต่ว่ามันยังเรืออยู่นะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไป มือต่อมาพุ่นแหละมืออื่นพุ่นแหละทุกคน เดี๋ยวทีมงานเราตามมาโอ้มานี่ก็ไม่ฮักทับทางทุกคน เดี๋ยวเราตัดอันนี้แล้วก็เดี๋ยวสิงัดไปได้บัด
ค่ะอีละหักอันนั้น ดีลูกกันค่ะ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
พ่อบอก
ขั้นขั้น
ไปเลยลูกนะเอากู
เดี๋ยวนะ เอาออกแล้วเอาออกกันนิดนึง
เอาเนี่ยผมเนี่ย โอ้ เอาถึงข้าไหมเอา พ่อจะนี่กัน
โอเค
แล้วเอามานี่นี่
เออตัดตัวนั้นออก
ไปบ้าน
อ่ะ ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดที่พักเช่าเฮาแหละทุกคนนะ นี่ วันนี้มาพักอยู่นี่ อันนี้ก็ เต็นท์ท้า ลมหนาวๆเย็นๆก็นอนเต็นท์ทุกคนแต่ถ้าว่า อากาศดีๆก็นอนอู <laughs> วันนี้เราเดินทางขึ้นมาสามคน เดินทางขึ้นมาสามคนก่อน นะหมออันยังเฮาอยู่ในหมอเฮาเสียงไว้อยู่ในพวกมีอันพวกเขาพวกยังอยู่ในพวกทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิสิอยู่ครบหรือบ่นะเดี๋ยวถ้าเบิ่ง มาก็เขานี่ก็อันนั้นได้ เอาต้มน้ำเอา ต้มน้ำมันจังไว อ่ะ ฝั่งได้นี่ก็ไป เลาะทุกคนไปหาเลาะเบิ่งอันกกให้นะที่ว่าเราเคยไปเฝ้านะ ก็ มันเริ่มมืดล่ะ แต่ก็มันมีกกอื่นอีกที่อัน ทีมงานเราบอกแต่ว่าเราอันเลาะหาบ่เห็นทุกคน แต่ว่ากกที่เราไปเฝ้าประจำน่ะมันมืดล่ะ เรือก็เรือบ่หลายนะ นกก็บ่ค่อยเข้าเลยสงสัยมันไปเขากินกกอื่น เพราะว่าช่วงนี้ก็มาให้สุกลายเลยนะ เดี๋ยวบัดนี้ก็กลับมาก็ มีแต่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ของกินเฮาก็พุ่นแหละ ถือมาแต่เฮือน มันขนาดใด หนึ่งข้าวแล้วแหละ
เนี่ย
อืม กลับมาก็ทีมงานเฮานึ่งข้าวเรียบร้อยแล้ว โอ้ อ๋อตัว โอ้ ยังพันยิ่งกันเลยกระโดดแท้
บ่แม่งบ่แม่งจะร้องว่า
อืม เดี๋ยวตำมาหุง
บ้าเหรอ เรือหมู เฮ็ดโจรวันนี้เนาะ เนาะอะไรนำสิ นำยำเลย นอดไปนอนละร้านไป โหนไหมทำผิดผิดที่กินเนี่ย
เนี่ยนี่แหละ ปิ้งไก่กัน เอาเอา อืมพอดีกิน อ๋อตอนนี้ก็เริ่มค่ำเลยทุกคนอากาศก็เย็น
เอาเชื่อดิบ่
อ่ะ
อันหมอจะไปเอาเชื่อแล้ว เอาละลุกมาแล้ว
ใจแสนตัวก็ได้ อืมเช่นนี้ก็ได้แล้วแต่
เอาเชื่อให้ลิบนะ
มืดเลย อ่ะ มาได้ทุกคนกินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ไปหา เลาะเบิ่งมัน มันมีโกกให้โกกหนึ่งนะ อันบางที่มันมีบางเขาทุกคนเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่ง สบายดีอีกเทื่อนึงทุกคน ตอนนี้ก็ มาตั้งแต่ห้าเลาะทุกคนก็ บางได้นี่ไปเผาก็มังให้นะตั้งแต่เช้า กับทีมงานเฮาแต่ว่าตอนนี้เฮาให้ทีมงานเฮา เผาอยู่หันก็ตอนนี้ ตอนที่ในระหว่างที่เฮาอัน เผาก็มังให้ก็ บ่มีหยังเขาเลยทุกคนนะมีแต่นกน้อยแต่ว่าเฮาให้ทีมงานเฮายิงบัดนี้ ยิงเอานกน้อยเลยทุกคนนะแล้วก็ เดี๋ยวส่วนเฮานี่ไปหาเลาะทุกคนบัดนี้ ทีมงานเฮาเผากกนี่เลยทุกคนนะ นกนี่เขาล่าอยู่แต่ว่ามันเป็นนกน้อยนะ ได้ได้จากโตละ
ง่ายเดียว
อะกู
เจอไปตัวนึง
ฮะ
เจอ เจอเจอ
บ่มันบ่มัน เบิ่งเดี๋ยวอาจารย์สิยิงให้เบิ่งนี่ โอ้ <coughs> มานี้นะจะ เขาเห็ดหังยังอยู่เทิงนี่ น่าสิเป็น บ่อนนั้นเพิกยิงทุกคน แสดงว่าอยู่แถวไกลๆนี่น่าสิมีต้นมังไห้นะ ปาด จักโตอย่างทุกคน อ้าวจะคือจะคือกระหอกนี่ ตัวดำๆนะตัวใหญ่เลยสำแขน มันแล่นกันเถอะ ดำๆขาวๆทุกคน ปาดตัวใหญ่ครับ ปาดมันรีบเข้าโคนนั่นเลยทุกคน อยู่เทิงนั้นมีโคน โอ้ตัวใหญ่เติบเลย เบิ่งจะคือกระหอกนี่แต่ว่ามัน มันคืออัน จากดำๆแล้วก็ ออกมีขาวพร้อม เขาหันเลย พอจบ หากเคยเห็นได้ พอลงมาเขตนี้มีแต่ห้อยหมูเลยทุกคน ช่วงนี้นำขาดว่างนะ แล้วมันมาหาลงกินน้ำ หวังได้นี้ เอาหยางมา เจอไก่ป่านะมันกำลังหยางชัดๆๆๆมา ว่าแต่เสียงหยังสิดอก แนมเบิ่งพัดไก่ แต่บ่ทันมันทุกคน เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิเฮ็ด เฮ็ดอันวางดักยิงมันนะ เพราะว่าตอนช่วงอันสายๆ อยู่ลุ่มเนี่ยมันสิมีน้ำแห้งพร้อมอ่ามันลงมากินน้ำแล้วก็ อยู่เทิงนี่เป็นกกไห้นั่นแหละ เดี๋ยวเรา เฮ็ดบ่อนเพิกยิงในนี้นะ ในนี้มันน่าสิขาวดีอยู่ทุกคนนะอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน อ่า อ่ะ ถือว่าเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวมีแต่ เราไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็จังนั้น ช่วงบ่ายๆทุกคน แล้วจังกลับมาใหม่นะ อ่าเถอะ นี่ก็เฮ็ดเป็นสุ่มนี่นี่ไว้เพราะว่า อยู่เทิงมันเป็นกกมาให้และไก่นะมันมักเข้ามากิน แถวๆหลุมนี่แหละทุกคนนะ อ่าส่วนพวกนกพวกหยังก็ ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาก แต่ว่ามันอยู่สูงนะ กกนี่ฮะอยู่สูง ถ้าเป็นพวกนกนี่ก็ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็ นั่นนะบางได้นี่เขากินปลาไก่อย่างมาก เสียงเสร็จๆเพราะว่าเป็นทีมงานเขา <laughs> อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็กลับไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนนะ อ่ะเฮ็ดกินนกนั่นแหละ นกก็ตอนนี้ก็เข้าอยู่ แต่ก็บ่หลายปานใดนะมันเริ่มสายแล้ว นี่เดี๋ยวเราเอาไม้ไปหาลามนะ ไปหาลามนกแล้วก็ต้มน้ำกินพร้อม
นี่
ไม่นะ
อืมมาให้กัน
เดี๋ยวมาเฮ็ดเฮ็ดลามได้มั้ยเนี่ย เอาน้ำมันใส่เด้อ
น้ำน้ำ
เลย
ตักไหม
อืมบอกว่าน้ำเป็นนี่แบบ เอาได้ เอออย่าพ่อเชื่อน้ำเอาเชื่อบ้างก่อน
ขนมออกมากินนั่นแล้ว
เขา
โอ้โห
น้ำบอกมือมือ
มือมึง
ดูมือมือลกหนหนนก
ดูมือมึง มือข้าได้วิลกว่ะ
แต่ไม่ลก
อืม
มื้อนี้ อันนี้กินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิได้เดินทางไป อยู่วางทีมงานเฮาเฮานัดกับทีมงานนะ อีกบ่อนหนึ่งบ่ทุกคน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เดินทางไปนะ เอาน้ำมันใส่ด้วย เอาลง พอ นี่บุ้งบุ้งบุ้งด้วย
ลงบ่
เอาลงอีก อืมเออหมดแล้วโอเค อืม หลังเอาน้ำนัวมัน เออเรียบร้อย <coughs> เวลาเราเห็ดกินนี่เฮาลามใส่ บั้งไม้ไผ่นี่มันสิหอมเลย นี่ก็เดี๋ยวเฮามัน ลามแล้วกินข้าวเรียบร้อย แล้วก็พากันเดินทางไป เดี๋ยวไปอยู่บอนได้นะติดตามไปนำกันทุกคน มื้อนี้มี ขึ้นมาอันที่ลังนี่ก็หลายคนอยู่ได้ ประมาณเป็นสิบผู้ประจักษ์ อ่ะ นี่ก็สุกแล้วทุกคน หิวข้าวเลย ทางด้านนี้ เห็นนกบินเข้ามา
อือฮึ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง จังนกอันเนี้ย
ไม่เยอะ
ดำดำ
ไม่เยอะนะ
อ๋อตัว บ่ได้ใช่
ให้ดูนะ
มาได้ทุกคนกินข้าวน้ำกันเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ ย้ายไปอีกบอนหนึ่งนะ แต่ก็เดี๋ยวเฮาสิรออัน ไปเผากงให้บอนที่เฮาอันเฮ็ดสุ่มไว้นั่นแหละทุกคนนะนะ เดี๋ยวจังไดก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงส่ำนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนพบกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย